Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.
บอกว่ายังไม่เปลี่ยนกันไหน ไม่เปลี่ยนไว้วะ
เออไม่เปลี่ยนไว้
กูลืมไปสัตว์
แม่งแบบอะไรวะ สายจะงัดคนละตัว
ผิดอีกแล้ว
เชื่ออะไรวะ
ผิดตลอดแต่สัตว์
ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ
ก็บอกแล้วว่าอยากใช้ VSS มันก็ต้องทำต้องทน น้องคนจน อย่าได้ sorry
กูบอกแล้วแป๊บแป๊บอย่าพึ่ง
เอาแล้วถ้าเป้าหมายมันเดินไปก่อนนะเอาไงอะ เออถ้ามันออก
ไอ้เปิ้งกูเจอเสียงร้องแปลกๆว่ะหรือว่ากูเจอบอสวะ
ลอยที่หลัง
เปล่าไม่มีบอสเติมนี้ไม่มี
มันบักเสียง
เหรอ
บั๊กเสียงปรับบั๊กจุดเกิดไว้
อ๋อ นึกว่าเจออะไรไอ้เหี้ย ตกใจเหมือนกัน เลยเดินเดินอ้อมแม่งเลย
วิ่งตรงขึ้นมาเลย ยาวๆเลย
โอเคโอเค
พ่อหนุ่มเปิดไฟฉาย
มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วคนเพิ่งเกิดอะเออ
พ่อหนุ่มไฟฉาย ไอ้ระวังหลังกู คนเกิดเยอะละ
เฮ้ยผมกูมีรอยสักนะครับ
เฮ้ย
นี่กาวเป็นมัดๆเลยนะเว้ย
เฮ้ย
สนายยิงขู่นั้นหนึ่งได้เพิ่ม
เออ ตลกแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> พ่อหนุ่มเคยชายไม่อยากเกี่ยว
ไฟฉายมันปิดไม่ได้นะมาบอกไว้ก่อน
เป็นอะไรวะ
แล้วถ้าเกมนี้มันแบบ
ไฟเหรอ
sniper อีไลนี่ดีเลยสัตว์ยิงแล้วสแกนนะ
ยิงแล้วสแกน
ทะลุไข่
บ้าต้องกั้นหายใจต้องกั้นหายใจแล้วก็สแกน
กั้นหายใจ
สแกนถึงหัวใจสัตว์
โอ้
แล้ว
ก
นี่มันเกม
หน้ากากได้ปะ
ูฟริก
Survival หรือเกมนี่วะ
หน้ากากได้ปะ
Shooting ไว้ฮะ
แล้วหน้ากากได้ปะครับ
ได้แล้ว
มันเป็นไงบ้างวะ
ก็เป็นจำไม่ได้แล้วเพราะกูยังไม่ได้ซื้อมาใส่เลย
ใครเข้ามา
นอนนะ
เนี่ยเดี๋ยวรอวันที่17มันจะมีด่านมาใหม่อีก
เออเล่นไปเถอะ
อืม
หนักเครื่องเหลือเกิน
<laughs>
เอ้า โอ้โหกดกินเมดคิดพระเจ้า
เพลินดีเกมนี้
สงกรานต์
เลือดแม่งเท่าไหร่กดกินอะ โอ้โห
เฮ้ย
จะถือกล้อง
อะไรวะ ดังปุ๊
เพิ่มเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ต้องไปขึ้นด้านขวานะเว้ยขึ้นไม่ได้ต้องไปขึ้นข้างเซฟอ่ะ
โอเคโอเค แล้วยิงทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยยิงแรงหนาไอ้ห่าเอ้ยห่าเอ้ยห่าเอ้ย
โดนกูขึ้นมาเป็นไงเนี่ย
นายแม่งเปิดไม่ได้เหมือนไม่ได้เปิดเลย
เออมันแมปมันจะมืดนะ ตะวันรับขอบฟ้า ตะวัน Google Picture
เล่นเซิร์ฟอื่นแม่งเขียวเลยสัตว์
มี MP7 ป่ะ MP7 หนึ่งนัดป่ะ
เฮ้ย
กูยิงเหลือหนึ่งนัดแล้วมึงจะเก็บไว้ไหม
เอ้ยไอการไปรับไอ้คอมหน่อยเลย
อ่ะ
สองสอง
ออกกอเดินมากเลย
สองวันนี้ปรุง เห็นใครแปลกๆก็บอกเลย
Yes sir รับทราบไว้ก่อน
สงสัยไอ้นั่นอ่ะไอ้คนกระเป๋าอะยกกระเป๋ายิงคนในเมืองได้มั้งแล้วมันก็เรียกไอ้นั่นมายศตำรวจ
เรียกคนมาเก็บ
มันยิงโดนมึงเหรอสงกรานต์
นะ
มันยิงโดนมึงละ
ยิงโดนเด็กยิงโดนประมาณ3 นัดอะแปะแปะแปะ
กูเล็งนี่หัวโดนนั้นหนึ่งแม่งไม่ตายไปอ่ะ
VSS มันเบา
โดนหัวเลยนุ้ยสัตว์
จนหัวนี่เกือบตายเลยนะ
มันเบา
โดนหัวแล้วไม่เงียบเลยสัตว์
หัว หัวหัว หัว
ว่าที่มันโดนมึงยิงปุ๊บมันก็คงดิดเลยมั้ง
หัวหัว หัว ฮะมันวิ่งเข้าเสร็จแล้วมันก็ยิงก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ดิดเลย
กูเล็งรอเลย
เอ้ยเอ้ยเจอคนว่ะ
กูเห็นแม่งโผล่มานิดนึงกูยิงเลยไหนไหนไหน
เฮ้ยเจอคนสองคนครับข้างหลังมึงอ่ะ
นะ
ไอ้ที่มันดิสมาเพิ่มไอ้ตัวสองคนนั่นน่ะ
ไปละไปละกูไม่เกี่ยวละ
ไม่แน่
ใช้แน่นอนเลย
อยู่ไหนอะ
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาครับ
มัน ขึ้นไม่ได้เมื่อกี้กูเจอกับมันข้างหน้าเมื่อกี้
อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยรอเลย
ไอเวรเอ้ย
ตั้งป้อมรอ
งั้นกูถอยก่อนแล้วกัน
การอ้อมดิการอ้อมเลยการอ้อมเลย
มันเดินขึ้นมาปะ
ลงล่างเหรอ
เหมือนมันจะขึ้นไปเดี๋ยวมันเหมือนจะกลับเซตบนหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูเอา
เอออ้อมเลย ดู
เพราะกูถอยแล้ว
ไว้ดูไว้
ไอ้กูเปลี่ยนปืนพร้อมแล้ว อันนี้พร้อมไปเปิด
เออเดี๋ยวยิงไง
ไม่ได้หรอกต้องเตรียมไว้
แป๊บนึงกำลังขึ้นไป
เดี๋ยวเหี้ยปืนแม่งด่ากูอีก
เออจะเตรียมอะไรก็เตรียมไว้ ไม่ใช่ว่าโดนยิงแล้วแม่งกว่าจะมาเตรียม
เขาเดินมาทางเราได้ปะล่ะมีปืน
ไม่ได้ว่ะ ก็ตรงนั้นแหละที่กูเจอกับมันน่ะ
ด้านล่างอะนะ
โอ้ยบนเลยตรงภูเขาเนินๆน่ะ
กูอยู่ด้านล่างเนี่ยลงมาแล้วเนี่ย
เอาเหรอโอเค
ก็วิ่งไปหามันเลย
รับทราบรับทราบ มันมีคนนึงใส่วิชั่นในวิชั่นน่ะ
ยศอะไรอ่ะยศอะไรบ้างอ่ะ
ดูไม่ทันว่ะไม่มีสองคนน่ะแค่นั้นแหละที่เห็น
ตำรวจกับกระเป๋าเนี่ย
เฮ้ยอย่าถือไฟฉายอย่าถือไฟฉาย
ไม่ได้อ๋อ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
กูเปลี่ยนไม่ได้วะเปลี่ยนไงวะ
กด backspace เฮ้ยปุง
อ่ะ
เอาไปเอาไป
ตายหนึ่ง
เก็บเลย
ไหนวะเฮีย
เก็บเลยเก็บเลย
นู่น
ออฟ
ตรงของแตกเห็นปะ
เออ
ออฟฮัลโหล
มันถือ snipe มามั้ง
เออโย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 
เร็วไอ้
นี่นี่นี่
เร็วไอ้การเร็วเร็วการ
นี่นี่แป๊บนึงออฟมัน
เร็วเร็ว
กูขึ้นไปแป๊บแป๊บ
โอ้ย
เร็วตำรวจมาแล้วเร็วเร็ว
โอเคเรียบร้อย <laughs> ตำรวจ
ไม่ใช่สไนว่ะเพิ่ม
มาทำไมวะ
ไม่ใช่สไนว่ะ
M4
เออ
มีก่อเหล็ก
กับ
มี
กูขอ M4 ได้ป่ะ
ดาบคาตานะมั้ง
ใช่ใช่
เออคาตานะ
night vision ด้วย มี night vision ให้ขอไป
นั่นแหละ
แป๊บแป๊บ
ถ้ากลัวมาใหม่วะเนี่ยสัตว์
เอาอะไรมา
ไหน ซื้อมาด้วย25 GC
เฮ้ย
มันเดี๋ยวก็ต้องได้กลับอยู่ดี วันนี้ให้สงกรานต์อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยแบ่งของกับสงกรานต์อยู่ดีแหละ
อีกตัวหนึ่งมาไหนวะ
กูกำลังขึ้นอยู่นะ
โอ้ย frame rate ตก ไอ้เหี้ยเค
วิ่งขึ้นมาบนสุดเลยมันจะมีพวกเกาะลงเกาะเหล็กอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนู่นหนึ่งตัว แขนม่วงว่ะบนสุดเขาอ่ะ
บนไหน
ได้อะ
อ้าวยิงกันไปครับยิงกันไป
แตกหนึ่ง แตกละ มีบนเขาอีกหนึ่งตัวบนเขานู่นเลยอ่ะ
มองไม่เห็นว่ะเขามันบัง
ลงมาเดสัตว์
มันบังมองไม่เห็นอยู่ดี
โอ้ตรงกูเห็นว่ะ
ต้องลงมาลงมา
ไม่รู้ยิงถึงปะวะยิงไม่ถึงไกลเกิน
ปื้มสไนมึงยิงอ่ะ
ยิงไปที่วอแคนม่วงเนี่ยตอนเนี้ย
ได้ยินเสียงอ่ะแต่ว่ายิงไม่ถึง
มันยิงมาทางกูมันใช้กล
เห็นยังเห็นตัวยังปุง
ยัง
มันอยู่บนเขาอ่ะ
กูต้องหมอบไปเก็บเปล่าเนี่ย
เขาบนสุดอ่ะ
ไม่ต้อง ไอไปเอา night vision ก่อนไอ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
เห็นแล้ว
โดน
โอ้ยมีน้ำกับขนมพอดี
แม่ง step ดีเว้ย
ขอหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเขาเก็บไอ้นี่ไปเลยกระเป๋าใหญ่เนี่ย
โอเคโอเครับทราบ
กูยิงโดนนัดหนึ่งมึงยิงโดนนัดหนึ่งไม่ตายวะ
เอ้ยปุงไปดูจุดเกิดก่อนดิ เดี๋ยวตรงนี้เอง
ได้เลย
อ๋อมี night vision
เห็นแล้ว
แดกยาก่อน
พอดีเลย
เฮ้ย
ยอดมนุษย์เหรอยอดมนุษย์
เพิ่ม ตัวที่มึงยิงไม่มีมันไม่มีปืนไป
ใช่เหรอ
อ๋อไอ้นั่นเก็บไปมั้งไอ้นั่นเก็บไปมั้ง
มี
มันมีตัวบนเขาอีกตัวหนึ่งเพิ่งเกิด
ทิ้งไว้ตรงนี้บ้าของอ่ะหรือว่าให้กูเก็บมาก่อน
ยังไงเดี๋ยว
เก็บมาก่อนนะ
เอาแค่จำเป็นเอาแค่จำเป็น
เก็บมาก่อนนะ
แม่งกลายเป็นหลุมศพไปแล้วตอนนี้
เขาเก็บไอ้
ดูไป
ตายแล้วเพิ่มตัวนั้นอ่ะ
snipe ไปไอ้กล้องอ่ะ
มีใครเกิดอะ
โอเคเรียบร้อย
ข้างบนตายแล้วไม่มี ตัวบนตายแล้ว
เก็บแล้วตายสองตายสองข้างบนตายสองแล้วก็ตายหนึ่งไอการเก็บไปหนึ่ง
แม่งยิงกูไม่โดนโคตรกากอ่ะ
แหมระวังหลังตัวเองเถอะเดี๋ยวแม่งขึ้นมา
แคนม่วงอ่ะแคนม่วงอ่ะ อ่ะเพิ่มเอาของไปมา
เพิ่มรอเกิดป่ะ หรือดิด
drop เลย drop เลย
ไอตัวข้างบนแม่งก็เสือกไม่ยอมเอา snipe มา
มันออกไปแล้วอ่ะพวกนั้นอ่ะ ดีคอก กล้องนายวิ
เฮ้ยมีไอ้นี่ดาบ แล้วก็
เอายามียาปะ
ยามันไม่มีว่ะมันเอามายิงอย่างเดียว
ขอขาดสกีเด้อ มาได้ night vision ยังพ่อหนุ่ม
ลงมาละ ใน vision นี้กดอะไรวะ N เหรอ
มี night vision ยัง กด N กด N
โอเค thank you
เริ่มหิวน้ำอีกแล้วไอ้เฮียตัวนี้
กูหมดหลอดตั้งนานเนี่ยลดเลือดแทนแล้วเนี่ย
โอ้สว่างได้ดั่งใจวะ สุดยอด
แม่งไม่ซื้อเกิดมาวะ
มันจะสู้เหรอ
มันรู้ว่าเรามีสไนมันไม่รู้แล้ว
ถ้ามันตายตรงนั้นน่ะเพิ่ม มันจะไปเกิดตรง safe เลย
แล้วคือไม่เข้าใจอย่างหนึ่งมันขึ้นมายังไงวะ
นู่นไงเข้าขึ้นตรง safe อ่ะ
ไม่ได้ลองแล้ว เคยไปลองมารอบนึงละ
ไม่รู้ดิ เห็นแม่งเดินตรงอย่างเดียวเลย
เออเคยไปลองมารอบหนึ่งละ
เอ้ยกูก็เคยเห็นคนแม่งเดินนะแม่งเดินขึ้นไปเลย เดินตรง
เออ เคยไปแล้วเคยเดินขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยทำไมกินน้ำแม่งไม่เพิ่มวะ
มันหลอดมันมิดเกินแล้วไง
สอง อ๋อ
Yes AK หนุ่ม AK
เฮ้ยออกเลยเปลี่ยนเซิร์ฟไป
อ่ะโอเคโอเค
เอ้ยหรือจะอยู่เซิร์ฟนี้เพราะว่าคนมันน้อยด้วย
อ่ะแล้วแต่ อยู่ได้หมดแหละ
เออก็แล้วแต่ปู
ไปฟาร์มของบ้านล่ะ
แล้วแต่ปู
เฮ้ยแต่ผมมีรอยสักนะครับ
คงฟาร์มไม่ได้อะ ฟาร์มไม่ได้
เมื่อกี้ก็รอยสักโดนกูยิงมาแล้วเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ของไม่ขังเนี่ย
ของไม่ขลังไอ้เหี้ยมึงสักจากอาจารย์อะไรวะ
รออะไร สักอาจารย์
ของขังมันต้องยิงแล้วไม่ตาย
อาจารย์หมู
ไอ้ปู
อาจารย์หมู
อ่ะ
เหยียบทำไมกูจะ
อาจารย์หมู
แล้วขึ้น <laughs> อันนี้ก็ขึ้นหัวเลย
ดิดแล้ว
สักของอาจารย์หมู
อาจารย์หนูไม่ใช่อาจารย์แมวเหรอ
ไม่ใช่อาจารย์หมู
เฮ้ยจำหัว
จานหมูปิ้ง
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ซีแม็กมา
อันเดียวอ่ะ
อันเดียว
โอ้ย
อีก อันหนึ่งแม็กมันหมดมันเหลือสองนัดอะ
พูดเลยว่าใช้ snipe ไม่คุ้มเท่าไหร่
มันมีแต่ของกากอะ
นี่เหมือนยิงไปเหมือนยิงลมอ่ะ
ได้ระเบิดมันมาสองอัน grenade อะ
ออกเลยใช่ปะ
นะได้ระเบิดมาด้วยเหรอครับ
ระเบิดอ่ะ
อ่าระเบิด แล้วก็ลูกซอง
ลองปาได้อยากเห็นว่ะ
เวอร์เซอร์ 590แล้วก็หมวกกันน็อก M9
ไม่เคยเห็นระเบิดเซิร์ฟนี้
วัคซีน 2
ลองปลาลงเมืองนี้ครับ สักลูกสักลูก
โอเค
ปาแล้วเหมือนไอเดฟปะ
เออไฟโฮ
ปาลงพื้นแล้วกระโดดขึ้นสูงขึ้นอ่ะ
ปาไงวะ
กดคลิกซ้ายค้าง
Fire the hole
เอ้ยคนเริ่มเข้าแล้วปุง
คลิกซ้ายค้างใช่ไหม
ประจำที่
มาละพรีเมียมมาละ
ไอ้ยกูจะปาเลยนะ ฮึบ
มาเลย
เอาไป
เอเคมีไฟด้วยสัตว์ระเบิดไฟวะเนี่ย
ตุ้ม
อะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ระเบิดแค่นั้น
อะไรนะ
อะไรอ่ะเอฟเฟกต์ไม่มีเลยสัตว์ มีแค่ควันขึ้นเนี่ยนะ
นี่มันประทัดหรือเปล่า
ตุ้ม
นี่คุณเอาประทัดมาหรือเปล่า
มี มันมีสองลูก
เฮ้ย คนเยอะละคนเยอะละรักษาตำแหน่งไว้
นี่มึงเล่นมุกหรืออะไรเนี่ยฮะ
โอเคโอเค ระเบิดแบบไม่วิวตุ๊บแค่นั้น
ไม่มีเสียงเลย
ไม่มีเสียงนิ่งนิ่งมาก
ระเบิดเก็บเสียงนะสัตว์ ระเบิดเก็บเสียงมาเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่อะไรกูดวะเนี่ย
เฮ้ยการไปอยู่ตรงทางขึ้นเนี่ยไปดักทางขึ้นเนี่ย
อะ แต่ครั้งขึ้นเหรอ
เออดักทางขึ้นเลย
ระเบิดเก็บเสียงไอ้สัตว์โอ้โหเซิร์ฟนี้มีระเบิดเก็บเสียงแล้ว
ไม่แปลกนะ
เฮ้ยเล่นอยู่ปะเล่นอยู่ปะ
เล่นอยู่
เผื่อจะเข้าไปเล่นบ้างอะไรเงี้ย
ล็อกกี้ล็อกกี้ล็อกกี้
ได้ได้เดี๋ยวย้ายตัวก่อน
ล็อกกี้เลยแม่นาง
แม่นางพ่อมึงอะ
แม่นางมันแก้ว
เอ๊ะคิดถึงมันเกลเหรอ
เฮ้ย
กูแม่งจังไรสัสๆเลย
เฮ้ย
เอ้ยติดแมป
ใครมีอาหารไหมอาหารมันเริ่มหิวแล้ว
คิดถึงแฟนปรับปรุงจังเลย
น้ำเต็ม
เอะอะก็สอน
เฮ้ยไปไหนปุ้ง
ฮะ
ไปไหน
เดินเล่น
ไปหาสอนเหรอ
เอ้ย
เออ
เฮ้ยเอาไง
เอางาน
คิดนี่กูเปิดไนท์แล้วเหรอเนี่ย <laughs> โคตรมืดเลย
<laughs> เออแม่งมืดว่ะมันดูมัวมัวไงไม่รู้อ่ะ
เพิ่ม
ฮะ
มีขนมไหม
ไม่มีอาหารต้องการเหมือนกันอะ
เออ
ไม่ได้พกมาเลยเพราะว่าคงตายแน่นอนอ่ะ
ขาดน้ำไว้อะ
กูขายขนมแค่นั้นแหละน้ำเต็มหลอด เมื่อกี้ไป
รอ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูเอาไปให้ไอ้สัตว์
ดื่ม
เฮ้ยขออาหารด้วยขออาหารด้วย
เออเอามาเยอะๆเยอะๆเยอะเยอะเยอะ
ไอนนท์ซื้อ MRE มา4 อันอ่ะอยู่ได้ทั้งวันอ่ะ
โอ้โห
เปลืองตังค์ไอ้เหี้ย
เอ้ยแค่ 4GC เกินใจเปล่า
กูไว้ตังค์กูนะไอ้สัตว์
ดูอย่างกูสิ
เมื่อกี้กูยิงยศลดหรือยศเพิ่มมาเนี่ย
ยศเพิ่ม
มึงยิงยศตำรวจอะสงกรานต์
ก็เป็นโจรอะไรอย่างงี้ <laughs> แบนดิตเลยอ่ะ
เออเป็น constable แล้วอ่ะ
มึง
เอ้ยยังเป็น deputy อยู่นี่หว่า
ไม่มันต้องออกแล้วเข้าใหม่ รถแน่นอนเลยสงกรานต์ ทำใจไป
อยากจะเป็นตำรวจก็
เป็นไง
ตกลง
ลำบาก
เป็นไง
มึงจะเป็นอะไรเนี่ยสงกรานต์
หน่อยแล้วกัน
กูนี่ ยิงหมด
safe zone เจอคนนะ safe zone เจอคนนะ
สงกรานต์ร้องเพลงให้ได้ฟังหน่อยครับ
ไม่ ผมไม่ทัน
FC สงกรานต์
โตอยู่โรงเรียนสงกรานต์ดังนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> มีแต่คนรู้จัก
สงกรานต์นี่ ออกเดอะไวท์อะ
เดอะไวท์
เอะอะก็สงกรานต์
สงกรานต์ขายลูกชิ้นว่ะสงกรานต์
<laughs>
เออะไรก็สงกรานต์อยู่ในห้องอะไรก็สงกรานต์
ดังนะเนี่ยไม่ธรรมดา
สงกรานต์สาวตึก
สงกรานต์หล่ออะ
เติมอยากลองของต่อว่า
ลองอะไร
ล็อกกี้เหงาเดี๋ยวไม่มาเอกไอ้สัตว์
ไม่เอาแล้วพอแล้วเจ็บ
เหมือนแบบที่ไอ้นนท์อยู่อะ
เมื่อกี้แตกมาเหรอ
เสียสไนไปหลายทีแล้ว
กูกลับ safe ได้ป่าวะ
จะกลับไปเก็บของอ่ะ
เออ
เออกลับไปเอาขนมเลยก็ยังดี
กลับไปเด็ก
เออไปเอาของด้วย
เอาของกินมาให้กูด้วย
ป๊อปรอนี่แหละป๊อปรอดูคนไว้ให้หน่อย
ไม่มา
เดี๋ยวกูทำบะหมี่กิน
อันนี้ก็มามีกินเนี้ย
รอ แชร์เพิ่ม
ไปเอาแม็กปืนก็ได้แม็กปืนแม่ง
ไป
หิว
แต่ไม่รู้นะเว้ย
เฮ้ยรอกูด้วย
จะเก็บของด้วยเหรอ
อ่าเก็บเลยอุตส่าห์ได้ของมาแล้ว
คนน้อยล่ะ
เออก่อนน้อยแล้วมันไม่สู้เว้ย
แม่งไม่ซื้อเกิด
ไม่ใช่ว่าเขาไปทำกิจกรรมเหรอเห็นเขาบอกพิมพ์อะไรกันกิจกรรม
เขามี
อ่ะ
กิจกรรมยิงแคนต่อแคนกันวอลแคน
อ๋อ เหมือนดูนี่กันวอลแคนนั้น
ไม่ได้กิจกรรมการเรียนวันนี้อะ
เกี่ยวอะไรเก็บกิจกรรมการเรียน
เฮ้ย
กิจกรรมการเรียนวันนี
ไอ้ปงพิมพ์ไป้ดินอลาดนอลาด
นะ
พิมพ์ไปดินอลาด
นอนหลาดเหงา
ตอนหลังเอา นี่เรียกตีนมาจะชัดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยวอส่งวอตีไม่เล่นแล้วเล่นดอทเดียว กูรอย้ายตัวก่อนไอ้สัตว์
<laughs> นอนหลาดเหงา
จำต่อไป เปลี่ยนเซิร์ฟอ่ะ
จะเปลี่ยนเลยอะ
เปลี่ยนก็ได้
กลัวจะโดนดักเลย
ก็เดี๋ยวกูดูใน safe ให้
ก็เข้าก่อนเลยเรื่อง
แป๊บนึง แม่งแยกของเก็บไม่ได้
ซ่าไม่ซ่าก็มาเคลียร์สิเคลียร์วิวด้วย
เพิ่มไม่ก็ไปด่าเขาไปทั่ว
เอ้ยยศยังเป็นยศเดิมว่ะ ไอ้ดีวิตี้อะไรเนี่ย
สบายแล้วคันนี้ ถึงฝั่งแล้วครับ เอ๊ะ นานแล้วมันก็วอกันกับวอกันในนี่ <laughs> ไอ้เหี้ย นักเลงคีย์บอร์ดมาแล้วครับ
บ้าป่ะไอ้ชาย
แล้ว
ว่าไปใช่
บอกดิมานอนหลาดเดียสัตว์
เอ้ยกูเอา
เออ
MP7 ไปยิงได้ป่าวะ
ได้เอายูซี่ไปยิงอ่ะแป๊บเดียวแม่งแตกอ่ะ
ใช่เหรอขนาดนั้น
ยิงยาใกล้ไม่มีใครสู้ได้
ขนาดนั้นเลย
ตอนนี้กำลังดูแม่งทะเลาะกัน
วอคีย์บอร์ดรู้จักอ่ะ
วอด่าวอด่า
วอคีย์บอร์ด
วอคีย์บอร์ดครับ
นี่ไอ้พวกสายคีย์บอร์ดเนี่ยพวกมึงอ่ะ
ไอ้คอปไปไหนแล้วคอปอยู่ใน safe อ่ะ
อยู่ใน safe แล้ว เอาของไปเก็บ
ตอนนี้
มันไม่มีเหมือนเซิร์ฟแท้ด้วยไม่มีคนมายืนเก็บให้
นูบ นูบ vs โปตาโตะครับ
โปเตโต้
โปเตโต้
MP7 40กับ30ไหนดีกว่าวะ
40
เอาแล้วเอ้ยคนเก็บของไปไหนวะ
ไม่มี
อ้าวแล้วทำไงล่ะทีนี้
ให้ครอบเก็บ
เฮ้ยเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะชาวโลก
อ้าวไม่มีคนเก็บของให้อ่ะแล้วจะเก็บของไงอะคะเนี่ย
ออกเกม
ฮะ
ออกก็ออกหาที่ดิสเลย
มีใครตอบได้ไหมครับว่าคนเก็บของนี่ไปไหน
ฮะ
ไปภูเก็ต
เอาดีๆดิ
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร เซิร์ฟอะไร
แล้วหนึ่งกำลังดิส
แล้วกูจะเก็บของไงอะคะเนี่ย
เวลาดิสทำไมกูดิสโคตรไวเลยสัตว์เวลาเข้านานนาน
คนน้อยแล้วอ่ะเพื่อน แต่ละเซิร์ฟนี่10 กว่าคนว่ะ
เด็กน้อยหลับหมดแล้ว
เออเด็กน้อยหลับอ่ะหลับตื่น
สี่ทุ่มแล้ว รอดูบอลนะ
หลับหลับ ตื่นพรุ่งนี้ตื่น
รอดูบอล แล้วคนเก็บของไปไหนวะ ระยำแล้ว
เขาเก็บของไงวะ
แล้วจะเก็บของไงอะ
เอาเองไปเก็บตรงในนู้นเหรอ
โซล่าไงก็ ไอที่เราเก็บกันทุกวันอยู่แล้วอะ
ดิสไวมากเลยซื้อ MRE มาฝากด้วยนะจ๊ะ
แล้วทำไงดีอะเก็บของไม่ได้หรือว่าต้องซื้อวะที่เก็บของ
ก็ต้องออกไงต้องออก
ออกเกม
ออกเกมใช่ไหมแล้วก็จะเก็บของได้
เออ
อ๋อ
อ๋อโอเค
ไอ้นนท์มาต่อยกับกูว่า
โดนว่ะเมียโดนว่ะเมียโดนว่ะ
ไอ้ไปเป็นคนทำเว้ยทุกสิ่งทุกอย่างเลยสัตว์แม่
มีน่าเชื่อ เขาเป็นเกย์อะ
ไม่น่าเชื่อนะ
และอนิเมะนี่อยู่วะ
โอ้ไอ้ชิบหาย
สเปคปรับปรุงอะไรอย่างงี้
เฮ้ย เฮ้ยลง
ได้ตังค์เยอะว่ะไอ้เหี้ยลงมาเก็บตังค์ด้วยเด้อ
เฮ้ยอย่าพึ่งอยู่ข้างบนไว้ดิ ดูคนไว้
ดู
เออ
ลงลง
อยู่
ลง
กู
ลง
กูก็อยากจะไปหานะแต่ไม่มีขนมกิน
ยกของอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปแบ่ง
ลงดูเคนเซนลงโมยัง
เออสงกรานต์เอาน้ำให้กูด้วยวะเนี่ย
น้ำกระเป๋าเต็มกระเป๋ากูเต็มว่ะมา
น้ำขนม เออ
ไอ้คอปลงมาเก็บเด
โอเคโอเคอย่าไปหาครับผม
ไหนไหนไหนการไหนมีตัวไหนบ้างเนี่ย
แดงเถือกเอาเหี้ยเลื่อนรถอีก
ยานี่รักษาให้สมานก่อนเลย
แล้วลงมาไอ้ปุง
นะ
ลงมา
ยัง
เดี๋ยวเก็บไปให้
เลื่อนรถมันหิวเลื่อนรถแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวเอาไปให้
ไม่มีคนแม่งไม่ซื้อเกิดไว้อะ
ดูไว้ดูไว้ดูให้ทั่วอย่าเพิ่งมั่นใจอะไรไป
เกิดทีมีชุบแน่นอน
ไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะ
ชุบทีมีใบ
โอ้ของไม่มีเลย
เออมันมีพวกอาหารพวกยาอะไรพวกนี้
เอาแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะมีสามตัวไม่ใช่เหรอเห็นสองตัวเอง
อีกตัวหนึ่งหนีตัวหนึ่งหนี
ติดแล้ว
ใส่ได้
ใครอยู่ข้างหลังอะตกใจไอ้สัตว์
เป็นใครไปได้อะ
เฮ้ยปื้มขอยาหน่อยเหลือเท่าเข่าอ่ะ
มาแบบ
สงกรานต์โดดเข่าพลาดเหรอ
เคลียร์ดิเคลียร์ซอมบี้เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแมงมาอีกแล้วแมงมาเรื่อย
เล่นไหนวะล็อกกี้เหรอ
ลบ
มึงเล่นล็อกกี้เหรอ
เออ
ๆตายแล้ว
ได้ยังยา
ได้แล้วเหลือเท่าเข่าเท่าเดิม
เออมัวแต่เอาของ
ไม่กูกำลังดูปืนอยู่
หัวแตก
ดูปืนด้วยนะ
แม่งมียืนเลือกปืนด้วยสัตว์
เขานี่มันสวยจริงๆเลยอ่ะ โอ้ใส่ในไม่ใช่แล้วดูสวยขึ้น
เพิ่ม
ฮะ
ปิดเสียงไมค์คนในดอทกดอะไรวะ
กดเลื่อนแถบออกมาแล้วกด มูดไมค์มันอะ
กูมีมีดจอห์นสันด้วย
ไม่จอนสันที่เป็นแป้งเด็กอะนะ
เอ้ยเจสัน พูดผิด
ตรงไหนวะเพิ่ม
กด Caps Lock กด Caps Lock ให้ขึ้นไอ้หน้าต่างอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะหน้าต่างแชทอีกฝั่ง
หน้าต่างโหด
ไว้ป่ะหรืออะไร
แล้วก็ปิดไว้
เออช่างแม่ง
ทำไมอะ
มีคนนะพุง
มัน
หาไม่
ไม่มี ตรงเกิดก็ไม่มี
ไม่มีแล้วทำไมนี่มันต้ม
แม่งไม่พกกระเป๋าใหญ่เลยเหรอวะกระเป๋าก็เต็ม
เขา
มัน
ไม่มีเลย
คงออกมาล่าอย่างเดียวละมั้ง
ปื้มไม่มายิงไก่อะ
เอ้ยการ
ฮะ
market ไม่มี
ทำไม
market ไม่มีการหลัง
หลังใคร
ซอมบี้
เดี๋ยวไป
ไปเมื่อไหร่วะเฮ้ยขออะข้าวกินหน่อยหิว
เพิ่มเอากล้องไอ้นี่เปล่ากล้องอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวไหม
ACOG เนี่ย
อ๋อไม่เอาไม่เอาเก็บไปเลย
เฮ้ยโดนแล้ว
ตัวอะไร
ไม่รู้เลยปึกหรือว่าเสียงมันนี่เสียงมันบักวะ
และเลือดอ่ะ
เหมือนเดิม เสียงน่าจะบัก หรือใครนั่นไงเอออ๋อมีคนยิงมาไอ้เหี้ย
จากไหน
ในทีม
โอ้ไอ้ปุงเอ้ย
นิ่งไว้อย่าส่งเสียง
ดังปุปุนึกว่าอะไร เลือดที่กระจายเป็น
ดูคนกันดิปุงอย่าพึ่งดิกำลังจะเอาของขึ้นเนี่ย
ออร่าเลย
ดูอยู่ไม่มี
เสียงในเกมกูไม่มีอีกแล้วปื้ม
บักว่ะ
เสียงในเกมมึงไม่มีอีกแล้วมึง พูดอย่างใครจะตาย
กูเล่นแบบ
<laughs>
เฮ้ยคนเยอะคนเยอะ
ใบ้ๆอีกแล้วเนี่ย
แล้ว
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ ไอ้ปุงกลับ safe เลย
อ่าฮะ เอาอาหารโอ้โหแดงเถือกจะตายห่า
เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้
แล้ว ขอข้าวกินหน่อย
no ไม่มีจะขอให้ปื้มอยู่เลย
โอ้โห
ไปกลับ safe ก่อน
ระยำ
กลับ safe ก่อนครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวให้
กูมาแป๊บเดียวต้องกลับแล้วเลยเนี่ย
เออบอกเลยว่าไม่ได้เก็บอะไรของมันเลยนอกจากก่อเนี่ยเต็มเลย
กูเก็บแค่
ไปคาตานะเอง
ฝันแมง
ไอ้ ที่แต่งปืนแล้วก็ M4 4 เมก
ดีนะเพราะว่ามันนี่ได้ อ่ะฟันเลย
ดีนะที่แม่งแบบเออยังเอาพวกไนวีอะไรมา
อ่ะ
ไป
โอเคโอเค นี่มึงจะสบายไปเปล่า
มีรอยสักต้องถึกเลย
<laughs>
หนังเหนียวหนังเหนียว
บอก
กู
โดนเวียได้
แล้ว
นี่นะ
อันเนี้ยของแท้
ขึ้นเขาลงเขานะเหนื่อยอะ
โดนสไนยิงต้องไม่ตาย
<laughs> ไอ้ใส่กูคนนะเว้ย ไม่ได้ใส่ชุดเกราะมานะครับ หนังเหนียวแค่ไหนมันก็แพ้ลูฟี่อ่ะ
อ้าวเหี้ย โถติดแมป
<laughs>
เดี๋ยวเดินชิดแมปซิ
นี่ไม่ได้ชิดแมปเขาเรียกว่าชิดภูเขาเว้ย
มันตก เดินช้าจุงเบย
เอาคนเพิ่งมาเล่นนี่ว่า มันมี skill อะไรเลย
แม่งเอ้ยมีตัวหนึ่งแม่ง step ดีที่ผาย
สงสัยไม่หน้าตาดีอะมั้งอะ
เห็นเสียงทนายเหี้ยปื้มแล้วหลบเข้ามาร์เก็ตเลย
เออมีตัวหนึ่งแม่งดิสหนีตัวเดียว
<laughs>
ที่เหลือมันรอด
เอ้ยเห็นป่ะยศกระเป๋าที่แม่งไปอยู่กับปืนไขว้อะ <laughs> แม่งไม่กลัวเลยสัตว์แม่งเดินฟันซอมบี้เล่น
เออ เออ
เหมือนปกติ
โคตรแจ๋วอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวยิงปืนเนี่ยหาที่หลบ
ปงเปล่าปงเปล่า
ไอตัวยิงปืนอ่ะยาเต็มแม็กอ่ะ
<laughs> แต่ข้องใจยิงแล้วแม่งไม่ตายเหี้ยปื้มยิงแล้วตายอ่ะเอาไหมวะ
ไม่เอ้ยเมื่อกี้ยิงมันไปหลายนัดแล้วมันปั๊มยาทันแล้วคราวนี้ยิงอัดแม่งไปสองนัดติดแม่งก็เลยตาย
มึงแย่งกูใช่ไหม
เออใช่
นะมึง last shot เหรอ แย่งลาดแย่งลาด
ยิงเข้ามายิงเข้ามา
เอาอาหารมาเลือดลด เลยหัวละ
ยิงอีกเปล่ายิงอีกเปล่า
อย่างน้อยก็ขอเบงเบงสักอันก็ได้เฮ้ยจะเอาเหรอ
อะไรเนี่ย
ไว้ดีมั้ง
เชื่อมัน เชื่อมัน <laughs>
ตายขึ้นมานี่เน่าเลยเนี่ย
เมียเอ้ย เมียเป็นเจ๊ทั้งนั้นอ่ะ
โอเคอยู่ในเขตแล้ว
เอาเอเค
เกตปอดสไน
เขตปลอดสไนซะด้วย
เอาของเข้าคลังไม่ได้โว้ย
แอนชีต
หลุดเลยหลุดเลยไม่ใช่ อะไร
วันนี้ปื้มแม่งหลุดบ่อยชิบหายเลย
อือฮึ คนอื่นยังหลุดเลย
ออกเกมแล้วหลุดออกแล้วหลุด
เฮ้ย